โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel ในที่สุดภารกิจตะลุยกิน สิบ ร้านอร่อยย่านบรรทัดทอง ก็เดินทางมาถึงร้านที่ สิบ จนได้ครับ กับร้านที่การันตีด้วยรางวัลมากมาย จนเรายกให้เป็นร้านอร่อย ที่คุณผู้ชมจะได้ลุ้นอร่อยฟรีถึงบ้านในวันนี้กับร้านเจ๊โอครับ
และการเดินทางนะครับเราก็มาถึงร้านสุดท้ายนะครับปิดท้ายสิบร้านดังย่าน บรรทัดทองนะครับผมที่ร้านนี้ครับร้านเจ๊โอข้าวต้มเป็ดนั่นเองครับผมซึ่งตอนนี้ครับผมอยู่กับเฮียเก้าแล้วเฮียเก้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เฮียเก้าเราเจอกันบ่อยมาก เราเจอกันบ่อยมากเพราะว่าผมมาทานบ่อยมากนะครับผม
ครับ ลูกค้าประจำน้องเพชรลูกค้าประจำ
ครับผมนะฮะร้านนี้เฮียเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ถ้า ราวๆหกสิบปีอะครับผมผมเป็น generation ที่สาม
รุ่นที่สามแล้ว
ครับผม
โอ้โหซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เหมือนขายเป็นข้าวต้มเป็ดใช่ไหมเฮีย
ดั้งเดิมอากงผมอะขายข้าวต้มเป็ดเป็ดพะโล้ข้าวต้มกระเพาะหมูอะไรเงี้ยดั้งเดิมมาก่อน แล้วพอมารุ่นคุณแม่แต่งงานเข้ามาอยู่กับคุณพ่อ
ครับ
เราก็เริ่มพัฒนาเมนูต่างๆเพิ่มมาเริ่มมีน้ำแกงกระเพาะหมู มีหมูกรอบทอดคะน้าหมูกรอบผักบุ้งไฟแดงก็เพิ่มเพิ่มเมนูขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงในเจนของเราก็เริ่มมีอย่างเมนูมาม่าโอ้โหยำแซลมอนอะไรเพิ่มเพิ่มขึ้นมา
ครับผมก็คือเหมือนผลัดเปลี่ยนตาม generation แล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆ
โหแล้วคือเมนูนี่ผมเพิ่งทราบนะว่าแบบจริงๆแล้วแบบ signature จริงๆคือข้าวต้มเป็ดอะ
เมนูดั้งเดิมของที่ร้านเราเลยตั้งแต่รุ่นอากงเลยครับข้าวต้มเป็ดใช่
ข้าวต้มเป็ดก่อนเลยโหเพราะผมรู้จักตอนสมัยมาม่าโอ้โหละ
ใช่ตัวผมเองก็รู้จักเริ่มต้นคือมาม่าโอ้โหแต่ว่าตอนแรกผมรู้สึกว่าเฮียจะขายประมาณห้าทุ่ม
ก่อนที่มีโควิดมาเนี่ยกติกาผมคือมาม่าโอ้โหจะจำหน่ายเวลาห้าทุ่ม
ครับผม
พอสมัยก่อนเนี่ยเฮียทำคนเดียวช่วงหัวค่ำแขกเยอะก็เลยมีกติกาว่าหลังห้าทุ่มเดี๋ยวเฮียว่างแล้วทำให้กิน
อ๋อ
อ๋อ
เฮียแล้วนอกจากข้าวต้มเป็ดนะฮะด้านหน้ามีหมูกรอบด้วย
หมูกรอบทอดของเราขึ้นชื่อครับจะกรอบนอกหนังกรอบแต่ไม่ได้ฟูเหมือนแคบหมูจะกรอบแล้วก็เนื้อข้างในนุ่มแล้วทานกับซีอิ๊วดำหวานนะครับ signature ก็จะมีอย่างยำแซลมอนสด
ครับผม
เพราะเพราะของเราจะเป็นแซลมอนสายพันธุ์เท้าที่มีเอกลักษณ์ก็คือสีของเนื้อจะออกสีส้มเข้มนะครับ
คือสีสวย
สีแดงส้มแล้วก็เนื้อมันจะมี texture ตรงที่ว่าเนื้อจะนุ่มๆเหนียวๆจะไม่นิ่ม แล้วก็จะมีอย่าง เด็กทานกันเยอะก็จะมีกุ้งเต้าหู้ไข่สามรสมันจะมีรสชาติออกหวานเผ็ด
ครับผม
นะครับ
นอกจากนี้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการสั่งกลับบ้านหรือว่าการแบบอยากจะให้มี Delivery อันนี้มีบริการอะไรยังไงบ้างไหมครับ
คือตอนนี้ ในช่วงที่มีโควิดเนี่ยแล้วลูกค้าที่ไม่สะดวกออกมาทานที่ร้านอย่างเงี้ยก็จะแนะนำว่าตอนนี้ทางร้านก็มีการพัฒนา ไลน์ แอดของทางร้านเอง
ครับ
โดยมี ไลน์ แอดโดยเข้าไป search ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที่ แอท ไซน์ เจ โอ หนึ่งหนึ่งสาม
ครับผม
สามารถสั่งอาหาร Take Home หรือ Delivery ได้และราคาค่ารถจะส่งตามระยะทางที่เป็นจริง
เฮียเกาครับคือว่าผมได้ยินมาว่าร้านเนี้ยคือรางวัลแบบเยอะมากอ่ะ มีรางวัลอะไรบ้างเท่าที่เฮียจำได้ก็ได้
รางวัลทำให้เรามีกำลังใจในการทำอาหารก็จะมีอย่าง มิชลินไกด์นะครับแล้วก็จากพี่อิงก็เชลชวนชิมหรืออย่างงานสตรีทฟู้ดแห่งชาติ
ไกด์
โหคือรางวัลเยอะมาก
อ่ะสุดท้ายนี้ครับเฮียรบกวนเวลาเฮียมานานพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวให้เฮียฝากร้านครับสุดท้ายถึงนักชิมหน่อยที่มาเป็นที่จะอยากจะมาลองหนึ่งในสิบร้านเด็ดย่านบรรทัดทองครับ
ก็ผมก็ถ้ามาร้านเจโอนะครับติดตามผ่าน เฟซบุ๊กร้านเจโอก็ได้นะครับหรือทาง Instagram เจ โอ จุฬาได้นะครับหรือว่าทางถ้าจะสั่งอาหาร Delivery หรือ Take Home ก็สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แอดของทางร้านที่ แอท ไซน์ เจ โอ หนึ่งหนึ่งสาม ได้นะครับ
แล้ววันนี้ครับพวกเราทั้งสองคนนะครับขอบคุณเฮียเกามากนะครับที่เสียสละเวลามาแนะนำกับพวกเรานะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้เฮียเกาไปรับลูกค้าก่อนเพราะว่าสายเข้าตลอดเวลาเนี่ยผมแอบเห็นอยู่นะฮะโอเคเฮียขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ
และก่อนที่เราจะเริ่มทานกันนะครับก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมยังจำได้ไหมที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อต้นรายการนะครับว่า ให้โบกลาอิ่มทิพย์เพราะว่าเราจะส่งความอิ่มอร่อยของจริงไปถึงหน้าบ้านคุณกับกิจกรรมลุ้นอร่อยฟรีถึงบ้านครับ
ใช่แล้วละครับโหลดแอปพลิเคชันมานะครับ The First Ultimate นะครับโหลดมาแล้วนะฮะเข้าไปร่วมสนุกได้นะครับผมแล้วก็เข้าไปตอบคำถามท้ายรายการนั่นเองนะครับอ่ะโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทานกันต่อนะฮะ
ได้ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่ากิตติศัพท์ของร้านนี้เนี่ยนะฮะยิ่งใหญ่อร่อยแต่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูความอร่อยอร่อยแบบทิปไปก่อน
และเมนูแรกครับผมก็คือมาม่าโอ้โหนั่นเองครับเป็นมาม่าชื่อดังอยู่แล้วครับผมขอลิ้มรสเลยครับคุณเพชร
จัดไป เดี๋ยวมันจะเซ็งซะก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวมันจะเซ็งก่อน
นี่เลยรสชาติที่ตามหา
ของจริง
นี่เลยผมรู้แล้วทำไมถึงต้องชื่อว่ามาม่าโอ้โห
มันโอ้โหจริง
ก็ผมยังอุทานว่าโอ้โหอ่ะผมยังอุทานอ่ะแบบไม่รู้ตัว
โอเคครับเราไปที่เมนูต่อไปครับผมก็คือ เป็นเอาเป็นเมนูข้าวต้มเป็ดแล้วกันครับเป็น original นะครับผมของร้านนี้
ข้าวต้มเป็ดแล้วกัน
ผมให้เป็นระดับต้นๆเลยนะคือคือว่ามีความ
อืม
ผมว่ามันหอมพริกไทยนะเขาไม่รู้เขาปรุงยังไงแต่ว่าอันนี้คือเราไม่ได้ปรุงเพิ่มนะครับแล้วก็มาอย่างนั้นแล้วก็ตัวเนื้อเป็ด กลิ่นชัดดี ไม่ผมแปลกใจที่มันราคาแค่สามสิบบาท
อืม
ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็อร่อยขนาดนี้
แซลมอนแซ่บสดครับคือเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
อร่อยเหมือนเดิม ไม่มีคำบรรยายคือต้องบอกอย่างงี้คือถ้าเกิดว่าไปทานแซลมอนข้างนอกอ่ะ บางทีเรากินซาซิมิใช่ไหม
อ่า
จานเท่าไหร่
จานประมาณน่าจะหลัก
สามร้อย
สองสามร้อยใช่ครับ
ได้กี่ชิ้น
ประมาณห้าหกชิ้น
ห้าชิ้น นี่ไม่ถึงสามร้อย
ครับ
แต่ได้เยอะมาก
อา
และได้ส่ว่นท้องด้วย
ก็คือจุดเด่นของร้านนี้จริงๆก็คือเขาราคาถูกด้วย
ถูกต้อง
อ่า
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยมาทานนะฮะหรือว่าแม่ๆท่านใดที่อยากจะมาทานนะครับก็ให้ลูกๆพามาได้นะครับผมร้านนี้ก็อยู่ตรงสามย่านนั่นเองสามย่านจุฬานะครับผมหาไม่ยากครับผมขับรถมามีที่จอดด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะทานแต่ว่าไม่อยากเดินทางมากลัวเรื่องของโควิด สิบเก้า อะไรเงี้ยสามารถสั่งได้แบบที่เฮียบอกเลย
ใช่ครับก็เดี๋ยวผมยังไงก็ผมขออนุญาตทานก่อนนะครับคุณเพชรคุณคุณก็คุณจะทำอะไรต่อคุณทำเลย
ได้ครับผม ได้
ผมขอทานก่อนครับ
อ้าว
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นอร่อยฟรีกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าไมเคิลและเพชรพาไปชิมขนมหวานที่ร้านใดในย่านบรรทัดทอง ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง ร้านตุ้งแช่เตาถ่าน ร้านบ๊วยโภชนา หรือ ที เอฟ สอง ร้านเต้าหวยเจ๊หน่อย ร้านถ้วยถังไอติมจุฬาสิบสอง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง โดยทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล เฉพาะแฟนรายการที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น รับไปเลย เมนูยำแซลมอน และเมนูหมูกรอบจากร้านเจ๊โอจำนวน ห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ชุด ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
จบไปเรียบร้อยแล้วพี่ไมเคิลกับสิบร้านดังย่านบรรทัดทอง
ครับ สิบร้านทั้งหมดที่เราทานไปวันนี้คือสามสิบสามเมนู
อ่า จริงไหมเนี่ย
จริงอยู่ในท้องของพวกเราตอนนี้
โอ้โห ถือว่าเยอะนะ
เยอะครับ
ถือว่าเยอะมากแต่ยังไงก็ตามนะครับสตรีทฟู้ดของประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะหรือว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะก็ถือว่าอร่อยทุกร้านจริงๆนะครับ
พูดตรงๆเลยนะขนาดว่าผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะ
อืม
ผมไม่เคยมาเดินทานที่แบบบรรทัดทองเลยนะซึ่งเพิ่งรู้ว่าแบบตรงโซนบรรทัดทองคืออาหารปังเยอะ
ใช่
เพิ่งรู้ครับผม
และนี่คือทั้งหมดของความอร่อย สิบ ร้านย่านบรรทัดทองนะครับหวังว่าจะมาเป็นสีสันในวันหยุดพักผ่อนของคุณได้นะครับแต่ยังไงก็ตามครับทริปนี้จะไม่เกิดขึ้นนะฮะถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีของพวกเราไปนะครับขอบคุณกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ
Canon Printer ครับ
คอริเซอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อคุณและคนที่คุณรัก
The First Tour and Travel ครับ
ร้านตุ้งแช่เตาถ่าน
ร้านถ้วยถังไอติมจุฬาสิบสองครับ
ร้านบ๊วยโภชนาก๋วยเตี๋ยวเป็ดบรรทัดทอง
ร้านเต้าฮวยเจ๊หน่อย
และปิดท้ายด้วยร้านเจ๊โอข้าวต้มเป็ดนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับสามารถกลับมาเจอกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกได้ใหม่นะครับในวีคหน้าทุกวันเสาร์ เก้าโมงครึ่งทางช่อง PPTVHD สามสิบหก นั่นเองนะครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับเพชรและไมเคิลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่ใน Trip หน้ากับพวกเราวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกัน ลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate.